ได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้งั้นขอไปพักแป๊บนึงได้ไหมล่ะ ใส่ไม่พักเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับก็โชว์ต่อไปจะเป็น โชว์จากแขกรับเชิญพิเศษ ผมเชื่อว่าทุกคน เคย เอ้ยอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักครับแล้วก็ อ่าผมไปให้เขาเป็นคนที่กลัวความมืดครับ เขากลัวความมืดอยู่ที่มืดไม่ได้เพราะฉะนั้น ดูแลเขาให้ดีๆนะครับผม อย่าให้เสียชื่อแม่บานนะครับ ร้องไม่เป็น Google มีนะครับ เปิดมา แล้วก็ ขอขอแบบอย่าให้เสียชื่อแม่บานเด็ดขาดสัญญาไหม สัญญาแล้วนะ ถ้าลงไปแล้วเขาบอกแม่บ้านไม่ ตีตูดเรียงคนนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝาก แขกรับเชิญพิเศษเกมพิเศษของผมนะครับขอเสียงให้พี่ดิวเดอะสตาร์ด้วยครับ